ผู้ชมที่เคารพครับ นี่คือสารสวนชวนชิดสกิจใจ นำสารมาเรียนฝากท่านที่เคารพ เป็นการนำสารจิปาถะ สารจากสวนนี่เป็นสารจิปาถะนะ <laughs> แล้วแต่จะมีเรื่องอะไรเอามาฝาก วันนี้จะไปฝาก แล้วก็มาชวนท่านที่เคารพ เรียนรู้ เรื่อง องุ่น <laughs> นี่มาดูต้นองุ่นนี่ <laughs> ปลูกมา เจ็ดแปดเดือนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี โรค สองชนิด คือโรคใบไหม้กับโรค แมลงกัดกินใบ <laughs> นะ ส่วนโรคที่ ร้ายแรง อะไรแรงกว่ากัน ก็ตอบว่าไม่ต่างกันนัก <laughs> นะแต่ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ เนี่ยมัน ใกล้จะหมดฝนแล้วนะครับ แมลงจะเบาบางลงแมลงจะเบาบางลงแต่ตัว ดูดีๆเนี่ย เนี่ย ใบไหม้เนี่ย ร้ายแรงมากใบไหม้ มีต้นนี้แหละ นะที่มีใบไหม้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ นะ นะใบไหม้มากที่สุด บางส่วนก็เด็ดใบออกเพราะว่ามันใบไหม้มันเยอะ นะ นะ ทีนี้ จะแก้ปัญหาวิธีไหนล่ะเราเคยใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยเอาไตรโคเดอร์มาก็เคยเอามาใช้แต่ก็ ไม่เห็นผลอะไร <laughs> นะหรือจะเอา สารเคมี สารเคมีก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่นิยมใช้เพราะเกรงว่ามันจะเกิด อันตรายซะมากกว่า เพราะส่วนใหญ่จะใช้ พวกสมุนไพรนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะกำจัดมันได้ นะสมุนไพรชนิดใดๆสั่งมาทั้งจาก โลกโซเชียลบ้างทางลาซาด้าบ้าง ก็เอามาใส่ นะครับ ส่วนพันธุ์นี้ที่เห็นนี่ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เลนลี่พันธุ์เลนลี่นี่ไม่ค่อยจะมีนะไม่ค่อยจะมี ใบไหม้เท่าไหร่นัก นะรู้สึกมันจะต้านโรคได้ดีพันธุ์เลนลี่ทีนี้ยอดมาเด็ดนะทีนี้จะมาเด็ดพันธุ์นี้จำชื่อมันไม่ได้พันธุ์อะไรเนี่ย นะพันธุ์นี้จำชื่อมันไม่ได้แต่ท่านที่เคารพเนี่ย มันเป็นใบไหม้เยอะมากทีเดียว ดูแล้ว เรียกว่าไม่น่าดูเลยก็เลยจะเด็ดเลย จะแต่งใบแต่งกิ่งก้านใหม่ โอ้ ใบออกทั้งหมด ทั้งที่ถูกใบไหม้ โรคใบไหม้หรือไม่ไหม้แล้วแต่เอาให้หมดเลยเหลือแต่กิ่งก้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหลือแต่กิ่งก้านเลยนะเอาให้หมดเลยนะ เป็นการเรียนรู้นี่ก็เรียกว่าชีวิตคือการเรียนรู้อยู่กับอะไรต้องรู้มัน มันจะ ได้ผลยังไงก็จะรู้นะครับ ต่อมาอีกสิบห้าวันนี่สิบห้าวันนั้นเนี่ยมันแตกกิ่งใหม่แตกใบใหม่นั่นเลยนะ มาดู สิบห้าวันผ่านไป มันเป็นยังไง <laughs> ที่เห็นนี่ ส่วนใหญ่แล้วยอดก็จะงอกงามนะ เนี่ยที่เห็นนี่ยอดนี่งอกงามนะ ดูเหมือนว่ามันจะจะเดินเติบโตได้ดีนะแต่ มันก็ยังมีบางยอด มีบางยอด ที่มันแตกขึ้นมาแล้วมัน เอาโรคตามมาด้วย ที่เห็นนี่มันไม่มีนะเนี่ย ยอดงามมากเลยที่เห็นนี่ <laughs> ยอดงามนะครับ ทีนี้ไปดู ไปดูบางยอดที่มัน แตกออกมาแล้ว มันเอาโรคตามมาเลยนะครับ มี ใบไหม้ให้เห็นชัดมากทีเดียวนะครับ นะ มาดูยอดนี้ นี่ นี่เห็นไหม พอแตกว่าปุ๊บ ใบไหม้มา เหมือนกับมันมากับสายเลือดนี่แหละ <laughs> นะ นะ มันเป็นบางยอด ที่มันเป็นนะ พองอกมาปุ๊บแล้วเห็นไหมดูชัดๆเห็นไหมดูชัดเห็นไหม ใบไม้เนี่ยริมใบเนี่ยไหม้กรอบไปเลยนะครับเห็นไหม มันก็เอาไฟลนนี่แหละเนี่ยมันก็เอาไฟลน นะ มันมีอยู่ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ ใบที่มันเป็นใบไหม้แตกมาปุ๊บสิบห้าวันมีใบไหม้ติดมาด้วยเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ประมาณนะ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เป็นใบที่ดี ไม่มีโรคเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจะมามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ <laughs> นำมาให้ท่านดูนี่ตัวที่เป็นใบไหม้เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่ไม่มีเชื้อโรคกินนี่ก็มันก็ดู งามดีนะครับท่านที่เคารพนี่ นี่ตอนนี้ช่วงนี้ให้ ยู เอ็น ซี อี เอ็ม นะเอามาลดที่ ที่ลำต้นมันเลยครับที่ตรงที่รากที่โคนดินนะ
ครับ ท่าน
นะ
เห็นแล้ว เอาให้ดู กันอย่างชัดเจนเรียกว่า ประจักษ์ชัด ตั้งแต่ มันเป็นใบไหม้แล้วก็ ตัดแต่งใบหมด ให้เหลือแต่กิ่งก้านเสร็จแล้วก็ยังโผล่ขึ้นมา ขึ้นมาตั้งแต่วันตัดแต่งใบนี่ถึงวันนี้วันที่สิบห้า สิบห้าวันพอดี อันนี้เห็นเมื่อกี้นี่แหละ มันก็ยังมีบางยอดที่ พอแตกขึ้นมาใหม่ก็ยังใบไหม้ติดมาเลย มันจะเป็นโรคใบไหม้นี่มันจะเป็นธรรมชาติของมันหรือยังไงนะเอาใครมีความรู้อะไรลองเอามาแลกเปลี่ยนดูนะครับ ก็จะเป็นการ ขอบพระคุณ <laughs> ต้องรู้ต้องศึกษามันต่อไป นะว่าชีวิตคือการเรียนรู้ก็เป็นอย่างนี้ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ